ผ้าไหมสองตะกอทอแน่นๆนะคะ เป็นผ้าคุณภาพนะคะ ลายสวยมากๆ ลายขอราชินีค่ะพี่ๆค่ะ สวยมาก ชมพูนุชค่ะ ลายมัดหมี่อย่างสวยเลยนะคะ พี่ๆสามารถจับนุ่งได้อย่างนี้ หรือนำไปตัดเย็บได้เลยนะคะ วางแนวผ้าผืนเดียวกันเนี่ยค่ะ เดี๋ยววางอีกแนวหนึ่งก็จะสวยมากๆเช่นกัน ลดพิเศษเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท พี่ๆคะผ้าไหมเมื่อก่อนถ้าไม่มีเงิน สองพัน บาทซื้อไม่ได้นะคะ นี่ค่ะผืนเดียวกันนะคะ วางอีกแนวหนึ่งเห็นไหมความสวยเงางามมากพี่ๆคะ ต้องรีบจองเลยค่ะ และผืนนี้เป็นลายกระจับเล็กๆนะคะ เรียงตัวกันแล้วกลายเป็นลายน้ำไหลค่ะ โทนสีแดงนะคะ สวยมากๆ แล้วบอกได้เลยว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีฝีมือ แล้วก็ได้ตานกยูงพระราชทานหลายผืนมากๆนะคะ แทบทุกผืนเลยนะคะ แล้วก็วางผ้าอีกแนวนึงผืนเดียวกันก็สวยเช่นกันนะคะ พี่ๆ พี่ๆสามารถนำไปตัดเย็บแปรรูปได้นะคะ เป็นผ้าขนาดสองหลาค่ะพี่ๆคะ ราคาถูกพิเศษแบบนี้พี่ๆต้องรีบจองเลยค่ะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ